ถ้าเราขาดสุโขทัย อยุธยา และกรุงเทพแล้ว ประเทศไทยก็ไม่มีความหมาย
รู้เรื่องปืนใหญ่ข้ามแม่น้ำสะโตงมาก่อนไหม
ทราบบ้างค่ะจากการที่ได้เรียนมาแต่ ไม่ได้ ลึกซึ้งขนาดนั้น
สิ่งที่ครูหนูน้อยอยากรู้เกี่ยวกับปืนเพิ่มเติมคืออะไรครับพระแสงปืนต้นเนี่ย
อยากจะทราบว่า จริงๆแล้ว ยิงได้จริงเหรอคะ มันข้ามไปได้จริงเหรอคะ
ว่ายังไงบ้างเรื่องเคยเห็นไหมหรืออยากเห็นไหม
อยากเห็นค่ะ
พี่คิดว่าแม่น้ำสะโตงกว้างสักเท่าไหร่
ก็กว้างอยู่นะ
ใช่มันมีทั้งส่วนที่กว้างและแคบของแม่น้ำโขงแต่ว่าถ้าอิงส่วนที่แคบประมาณ400เองนะครับ
อ๋อ
400 เมตร
ในสงครามสำคัญนะคะในแต่ละชิ้นโดยชิ้นแรกก็คือพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงนะคะเป็นชิ้นที่ใช้หลังจากที่ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงนะคะตามตำนานก็เล่าว่า พอมีการเปลี่ยนแผ่นดินของหงสาวดีพระองค์ก็เป็นตัวแทนของอยุธยาขึ้นไปถือน้ำพิพัฒน์สัตยายังคงยอมที่จะอยู่ใต้หงสาวดีอยู่นะคะก็ไปช่วยรบอะไรต่างๆจนกระทั่งจับได้ว่าจะถูกลอบปลงพระชนเกิดความคับแค้นใจ ทั้งๆที่พระองค์ไม่ได้คิดคดจะทรยศก็เลยคิดว่าน่าจะ เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะประกาศอิสรภาพแล้วก็เลยหลั่งน้ำทักษิโณทกที่เมืองแคลงหลังจากนั้นก็เริ่ม ให้เชลยอยุธยารวมถึง คนยวนคนมอญต่างๆนะคะร่วมกันเดินทางกลับอยุธยาโดยต้องผ่านปราการธรรมชาติหนึ่งอันก็คือแม่น้ำสะโตงในพื้นที่ของพม่านะคะ
ก็ นักประวัติศาสตร์นะครับ มีความเห็นว่า พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงเนี่ย จะมีความยาวมากและก็มีน้ำหนักมากบอกว่า แม่น้ำสะโตงช่วงนั้นอาจจะแคบกว่าส่วนอื่นๆทำให้ ลูกกระสุนปืนจากพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงเนี่ยไปถูกสุรกันมาตกหลังช้ำลงมา
เขาเรียกว่านะ เหมือนประดับบารมีเหมือนกับมีความขลังในตัว
ดีใจนะครับที่อย่างน้อยในอดีตของเรา ตรงนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราคู่บ้านคู่เมือง มีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าด้วย พระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ทำให้พวกเราได้อยู่ดีกินดีมาจนถึงปัจจุบันนี้
มันน่าเกรงขามครับมีความน่าเกรงขามอยู่มีความ ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องประเทศ
ว่าใครเล่าอะไรก็ช่างเราก็รับอย่างเดียว
อืมเขาเป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ใช่ครับ
อืม